มาครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการป๋าบอล channel มาครับ วันนี้เรามีโอ้ย ทีเด็ด ขออนุญาตถอดแว่น มาวันนี้เราสไตล์ญี่ปุ่นเลย อันนี้นี่ แซลมอนดองแซลมอนดอง แซลมอนดองนะฮะ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็น กุ้งดอง นี่ กุ้งดองนะฮะ นี่ กับน้ำจิ้ม ซีฟู้ดนะครับ แล้วก็ส่วนอันนี้ หอยนางรม ไปเดี๋ยวเราลอง ชิมดู เขาบอกให้ห่อสาหร่าย เราแกะเลย โอ้ นี่มีสาหร่ายให้ด้วยนะฮะ มาลองเทสระบบกันดู ว่าเป็นยังไง ก่อนอื่น ขออนุญาตจวดก่อนนะฮะนี่เย็นเย็นเขาบอกว่าถึงจะเข้ากัน ไป ไม่ได้บอกยี่ห้อนะไม่เห็นนะ อย่ามาเล่นกูนะ สารสารมิตรก็อย่ามาเล่นกูนะ ไป นี่โอ้โหเขาบอกรินเบียร์ต้องรินมีฟองนะฮะ ถ้ารินไม่มีฟองเนี่ยท้องมันจะอืด ไปลุย ชุ่มใจ มาลองดูดิ นี่ฮะ แซลมอนดองก่อน นี่นี่โอ้โอ้ อืม อืม มันต้องกินอะไรอ่ะอันนี้เหรอ ละ อืม ใช่อยู่ อืม กุ้ง ลองกุ้งดอง เนี่ย ไปครับ อืม โอเคอยู่ ปกติไม่ค่อยชอบกินหรอก เออลืม ลืมจิ้มจิ้ม มาลองกับน้ำจิ้มเนี่ย ลืมอ่ะ ซีฟู้ดเขาน้ำข้นๆหน่อย ไปครับ อืม ได้อยู่ น้ำช้อนอ่ะ อืม มา หอยนางรม เขาบอกกินแล้วคึก กินเยอะๆ จะได้คึกคึกเขาบอก มาห่อ กินกับอะไรนี่ ทีเด็ดเนี่ยต้องกินกับใบเนี่ย ไอ้กระถินเนี่ยกระถินหรือกระเฉดกระถิน นี่ครับ <coughs> ใส่นี่นะครับ ก็พริกเผานะครับอันนี้จะเป็น ไม่หอมก็กระเทียมทอด มา นี่เลย ไปลุย อืม อืม ได้อยู่ อืม เออหวานจริง จริงอันเนี้ยมันรู้สึกหวานขึ้นมาเลย อืม อืม ไปครับ